พวกเธอฉันเจอแล้วค่ะในที่สุดฉันไปตามหามาให้พวกเธอดูนี่ นี่ค่ะ ที่ฉันเล่าอ่ะ เมื่อคลิปที่แล้ว แต่จริงๆอ่ะ มันมีแบบโอ้โหเป็นร้อยๆคนเลยผู้ชายอ่ะฉันดูไม่หวั่นไม่ไหวค่ะ ฉันก็ไม่อยากจะดูจะอ้วก แต่อันนี้ฉันเอาที่แบบว่าเขาเหม็นปากอ่ะ นี่นี่นี่เดี๋ยวเธอคอยดูนะ อุ้ยฉันหาแบบจนฉันเจออ่ะ แล้วแบบหูยแม่งโคตรเยอะเลยอ่ะ แล้วผู้ชายแม่งไม่รู้เลยนะเว้ยแม่งเอาไปได้ไงวะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผู้ชายเริ่มเหม็นปากค่ะ <laughs> ผู้ชายเหม็นปากเธอ นั่นนั่นหันหน้าไปทางอื่นอ้วอ้วจะอ้วกงี้ค่ะ แล้วก็ไม่กลับบ้านด้วยนะ นั่นผู้ชายเหม็นปากเธอเห็นไหม <laughs> เธอ ฉันต้องพอก่อนฉันให้พวกเธอดูทั้งหมดไม่ได้ เดี๋ยวช่องฉันจะปลิว